สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ภัทรสรสตอรี่นะคะ วันนี้พามาเที่ยว ร้านกาแฟหยุดเวลา นี่อยู่ตรงนี้แหละ เขาหยุดเวลาอยู่ตรงนี้ คนเยอะมาก วันนี้วันพฤหัสยังเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวถ้าเสาร์อาทิตย์นะไม่น่าจะมาได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมวิวนะคะ สวยๆบนภูเขานะ หยุดเวลามีใครเคยมาบ้างคะ ถ้ามาก็ อีกรอบนะคะ อีกรอบหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นบนภูเขานะคะ กาแฟหยุดเวลา ตรงนี้วิวสวยมาก และทางขึ้นนะสูงมากด้วย น่ากลัวนะคะ น่ากลัว กลัวมากเลย ค่ะ คนก็เยอะ ตรงนี้คือรอบๆ ตรงนี้เป็นวัด
เด็กๆหลบทางหน่อยเดี๋ยวมีคนเดินตามไป
ชมนะคะ พากันชมวิวตรงนี้ ภูเขาสูงมากเลยนะเนี่ย นี่เราอยู่ก็สูงแล้วนะ แต่ว่าที่นู่นมันสูงกว่าไม่รู้อะไรอยู่ข้างบนภูเขานู้น
เดินดูทางด้วยเดี๋ยวไหล
ดินสไลด์บนภูเขา ก็มีไร่ชาวบ้านอยู่บ้าง แต่ไม่เยอะ แต่ภูเขายังเขียวอยู่เลย เขียวชอุ่ม สวยมาก สวยมาก ตรงนี้คือหยุดเวลา
ให้น้องนั่งเก้าอี้นะ
ตรงนี้คือเนิน เนินที่ชันมาก อย่าตกลงไปนะ ตรงนี้นั่นถนนข้างล่างที่ที่เราเดินมาเมื่อกี้ ที่เรารถขึ้นมา ขึ้นมาก็จะอ้อมมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาที่จอดรถ ลานจอดรถก็อยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้โห
เอาสลับ
ให้ชม ให้ชม คนก็เยอะ
สลับกันถ่าย
นั่นคือร้านกาแฟที่ว่าหยุดเวลา
เอาน้องน้องน้องถ่ายเยอะๆดิ ไอ้น้อง ไอ้น้องมีหลายๆท่าหน่อยไหนมีหลายๆท่าหน่อย
มีเสียงแทรก มีเสียงแทรกนักท่องเที่ยว มีเยอะ ทางใต้ก็เยอะ มีรถพัทลุงกรุงเทพส่วนมากจะเป็น จะเป็นทางโน้นหมด เขาบอกว่าคนน่านอย่าเที่ยว ให้คนน่านหยุดก่อน แต่บังเอิญเราคนน่านมา อืมเนาะมาแล้วก็แล้วไป ตรงนั้นนะคือ คือที่พักนะเป็นโฮมสเตย์อยู่ที่นั่น ที่นั่นเอาเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย นี่ ตรงนั้นเป็นที่พัก ที่นั้นเป็นส่วนมากจะเป็นที่พักกันทั้งหมด
อะไรกิน
นี่นะ ซูมให้ดูนะคะ
บ่เอาบ่เอา
กลับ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 ที่เดิม
แล้วแต่แม่บ่เอาเอาเลยของเขาแม่มีบ่
มีเสียง มีเสียงแทรกใส่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กระซิบกระซิบ